สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT Taylor จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงาน จากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่ เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ โอเค ใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะฮะใครที่เป็น คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะครับผม อ่า ของผมเนี่ยจะอ่านพลังงานทั้ง สิบสอง เรือนของคุณเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ทราบทุกๆส่วนของชีวิตคุณเพราะชีวิตคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ หนึ่งราศี หนึ่งลัคนาแต่มันประกอบด้วยองค์รวมทั้งหมดคือ สิบสอง เรือนนะครับซึ่งเป็นส่วนบ่งชี้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น บนชีวิตคุณนะฮะ แล้วนี่คือเรือนที่หนึ่งนะครับผม อ๋อก่อนที่จะไปนะฮะถ้าต้องการปรึกษาหมอปอง M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผมโอเคพร้อมแล้วนะฮะ มา พร้อมแล้วแล้วก็กดไลค์ก่อนครับลืม มา <laughs> โอเค ฟึบฟึบฟึบ โอเคมีเริ่ม communicate มาแล้วนะฮะตัวคุณ Queen of Pentacles นะฮะ Take things slow ช่วงนี้เนี่ย แลมดาวเรื่องของความคิดนะฮะช้าลงอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรึกตรองมากขึ้นนะ อ่าเป็นไปได้ที่ใครหลายๆคนอ๋อถ้ายิ่งถ้าผลนี้ เรือนของคุณเนี่ยมีดาวร่วมนะครับผมในเรื่องของเอ่อ Saturn นะครับผมเป็นไปได้ที่ โอเค let's think about it uh, twice คือขอคิดดูอีกสองรอบนะฮะ <laughs> โอเค put it all together and then let's think twice นะฮะ ค่อนข้างลำบากนะครับผม ถ้าคุณ จะเร่งให้เกิดผลลัพธ์นะฮะ Queen of Pentacles the Judgment อ๋อโอเค คือนอกจาก slow things down ด้วยนะฮะ สถานการณ์ที่จะเป็นยังไงเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ใน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ action ของคุณเลยนะ มันขึ้นอยู่กับ action ของผู้อื่นทั้งนั้น อืมโอเค choice ที่เราไม่ได้เลือกนะครับ ต่อไปเรือนการเงินของราศีนี้นะฮะเรือนการเงินนะครับผม what's happened what's happened what's happened โอเค six of cups นะฮะ ต้องเดินทางกลับไปบ้านเกิดนะฮะถึงจะพบ ถึงจะพบทรัพย์ ถึงจะรับทรัพย์ โอเค อ่า อือ โอ้ The Hermit โอเค ไม่ได้มากมายไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือเหมือนกับ เหมือนกับไปเยี่ยมเยียนไปเรื่องไป คือธุระเป็นเรื่องรองเหมือนกับไปเรื่องเยี่ยมเยี่ยมเยียนไปดูสถานการณ์อะไรแบบนี้นะฮะ ในเรือนการเงินเนี่ยมันคือเหมือน เงินเนี่ยมันจะได้มาจาก partner เก่าคู่ครองเก่าหรือว่าคนคนที่เป็น เป็นหุ้นส่วนเก่านะแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันจะมีบางส่วนที่เขาจะขอ ขอดำเนินการถอนทุนถอนหุ้นถอนทุนอะไรอย่างเงี้ยออกไปนะฮะ ก็เป็นสภาวะของเรือนการเงินที่ ค่อนข้างที่จะฝืดนิดนึงนะครับ ต่อไปนะฮะ มาเรือนที่สาม อุ้ย โอเค เรือนที่สามนะฮะ the death the death the judgment the justice ไม่ใช่ the judgment อ่า the death to the just justice คือการอ่าจะมี ในเรือนของ พี่น้องในเรือนของ อ่าญาติเนี่ย เหมือนกับ เขา โอเค hope they're doing good hope they they get to the hospital on time โอเค ในเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ย ขอให้เขาเนี่ยประสบคือเหมือนกับจะมีการเปลี่ยนอะไรเขาต้องตัดสินใจเปลี่ยนหรือว่าเขาถูก เขาถูก ทำให้ตัดสินใจ เออเขาถูกทำให้ตัดสินใจ อืม ไม่ใช่เป็นลักษณะที่เขาเปลี่ยนเองแต่ว่ามันเป็นลักษณะเขาเรียก บังคับให้เขาเปลี่ยน ลักษณะของ สถานการณ์ในบนตัวของเขานะถามว่าจะมีผล กระทบไหมเนี่ย ขึ้นอยู่กับดาวของคุณที่กระทำอยู่บนเรือนที่สามหมอคะแล้วแล้วพี่แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าพี่มีดาวอะไรอยู่ในเรือนที่สามของพี่หรือไม่ third house ทางเดียวที่จะรู้ได้ ต้องตั้ง natal chart ครับต้องตั้ง natal chart แล้วก็คุณก็ คุณก็จะเข้าใจ ภาพรวมในสิ่งที่ผมอ่านพลังงานเนี่ยแหละครับ โอเค ต่อไปในเรือนที่สี่นะครับผมพ่อแม่บ้านโอเค ใครอยากเรโนเวทใครอยากซื้อบ้านฮะ สำหรับราศีเนี้ยนะฮะ เปิดหูนะฮะเปิดหูเปิดหูหูผึ่งเลยนะครับผมโอเค ลำบากด้วยเรือนนี้เพราะว่าไม่มีเจ้าเรือนโอเค เอ่อ The Wheel of Fortune Two of Swords The Wheel of Fortune Two of Swords อ่ามันเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณเข้าใจ cycles ของของเรื่องของ พลังงานในเรือนนี้ที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่คุณเข้าใจว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนะ ถึงกระนั้น Two of Swords คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี เออ คือคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะ Two of Swords ถึงแม้ว่า มันมันเป็นสถานการณ์ที่เกิดจากการกระทำของคุณชัดเจน Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune แต่ มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้เออ โอเค อยากจะ clarify ให้แต่ไม่มีเวลานะครับผมเป็นไปได้คุณควรจะเข้าไปดูคลิปเพิ่มเติมที่ผมอ่านพลังงานในแต่ละเรือนนะฮะ อ่าตอนนี้ก็มีสองเรือนแล้วนะครับเรื่องของ PICK A DECK series ที่จะมี two Cups แล้วก็ eight Coins นะดึงพลังงานเรื่องของเรือนอที่เจ็ดนะครับผมและเรือนที่สองโอเค เรือนที่สองเรือนที่สิบนะฮะโอเค ต่อไป อืม ใครมีลูกนะฮะหูผึ่งครับ เหมือนเขา เขา ประสบความล้มเหลวอะไรมาบางอย่างนะโอเค ถ้าคุณมีลูกแสดงว่าคุณเป็นพ่อแม่ถ้าคุณเป็นพ่อแม่แล้วลูกประสบความเอ่อประสบความล้มเหลวเนี่ยคุณควรทำไง คุณก็ควรที่จะสอนเขาปลอบโยนเขาใช่ไหม นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ ช่วงนี้เขาคือเขาอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่า ต้องเข้าไปอ่ะเนาะต้องเข้าไป ควรจะเข้าไปฮะ หมอคะพี่ไม่มีลูกไม่มี โอเคอาจจะเป็นเรื่องของความพึงพอใจนะครับผม คือเรือนที่ห้าเนี่ย เนื่องจากวีนัสนะฮะหรือดาวศุกร์เนี่ยเป็น exaltations หรือว่าเป็น rulers นะฮะคือ rulers ใน fifth house เนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความพึงพอใจเรื่องของ อ่านอย่างนั้นแหละนั่นแหละครับ ก็คือ คือก็เลยไม่อยากจะอ่านพลังงานออกออกออก คลิปสักเท่าไหร่ เป็นไปได้ฮะปรึกษาส่วนตัว เพราะว่าเรื่องที่ ที่เป็นส่วนตัวก็ควรที่จะปรึกษาส่วนตัวนะครับ ต่อไปนะฮะ เรื่องของ Six House นะครับผม Bad Fortune มา Bad Fortune โอเค มัดมา Cousin Burns นะครับผม Mars นะ สำคัญเลยนะฮะ ถ้าใคร มีดาวพระเอ่อไม่ใช่พฤหัสดาว Mars ดาวอะไรนะ Mars ดาวอังคารเนี่ยที่ อยู่ในเรือนนี้นะฮะ ให้ระวังเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับผม โอเค six อืม เดิน เขาเรียกว่า departed นะครับผม เดินออกจากนะฮะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องนะฮะปัญหาคือ อ มีปัญหาเรื่องลูกน้องอะแต่ว่าคุณตัดสินใจว่าคุณอาจจะให้ลูกน้องออก ถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณคงจะไม่ออกเอง หรือคุณอาจจะ คุณอาจจะเดินออกมาแปลกดี ถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณควรจะต้องเปลี่ยนลูกน้องสิใช่ไหม Six of Swords to the Nine of Pentacles โอเค คือลูกลูกน้องเขาติดเรื่องเดียวแหละครับ เรื่องของเงินนะ ถ้าคุณดูแลเขามากกว่านี้ในเรื่องของเงิน ถ้าเป็นไปได้เนี่ย มันก็อาจจะ ทำให้เขาอยู่ต่อ แต่ว่า ก็อย่างว่าแหละ ในเรื่องของงานเราจะไปบังคับให้ใครทำอะไรให้เรามันก็ไม่ได้ใช่ไหม ลำบากอยู่ในเรื่องของการงาน คือไม่ใช่การงานของคุณนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น ส่วนของลูกน้องที่มองขึ้นไป คือมองมองขึ้นไปไหน มองขึ้นไปหาคุณนั่นแหละครับ เพราะว่าคุณอยู่เหนือเขาไง ก็เขาเป็นลูกน้องใช่ไหม คุณก็ต้องเหนือกว่าเขาอ่ะเดี๋ยวนะ อ่า นี่ลูกน้องใช่ไหมนี่นี่ตัวคุณไง ก็เหนือกว่าเขา โอเค ต่อไปนะฮะ ในเรือนเท่ากันนะครับผม partnership relationship นะครับผม เป็นยังไงบ้าง Seven House Queen of Wands โอเค มีความเคลื่อนไหวนะฮะ ไม่ใช่ความเคลื่อนไหวธรรมดา แต่เป็นความเคลื่อนไหวที่ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรุนแรงฉับพลันด้วยนะครับผม ได้เริ่มความสัมพันธ์ ได้จบความสัมพันธ์ แต่ผมมองว่ามันเป็นการเริ่มมากกว่านะฮะ เป็นเรื่องของ positive energy แต่เดี๋ยวต้องดูอีก ใบที่มา cross นะฮะ ใบที่มา cross ตัวนี้ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอ้ Ten of Swords นะ คือได้ ละทิ้งเขาเรียกว่าละทิ้งปัญหาบางอย่างนะครับผมปัญหาในอดีต คือมันจบเสร็จสิ้นพร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะอืม partner ไม่ดีต้องหาใหม่นะครับผมคู่ไม่ดี ก็คือถ้ามันมาถึงจุดจุดหนึ่งมันจำเป็นที่จะต้องจบมันก็มันมันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ ช่วงนี้มันมีพลังงานที่เข้ามาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทำให้เหมือนกับมีรอยต่อระหว่าง ความสัมพันธ์อันเก่าแล้วก็ความสัมพันธ์อันใหม่แล้วก็เดินเดินเดิน เดินเดินต่อไปได้หมอคะแล้วมันจำเป็นจะต้องเป็น คนใหม่เสมอไหมไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือพูดถึงความสัมพันธ์นี่คือความสัมพันธ์ไง relationship เนี่ย คือความสัมพันธ์ แปลว่าอะไร unless คือคือสมมุติว่าถ้าคนที่อยู่ใน คนเดิมเนี่ยแต่ว่าเขาเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะก็คือนี่คือคือการเริ่มต้นใหม่ได้นะในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ นะครับ โอเค ต่อไปฮะเรื่องของหนี้สินนะครับผม assets of the others นะฮะ มาให้ใครยืมตังไปหรือไปยืมตังใครไปเนี่ยช่วงนี้จะเป็นยังไง เออ Knight of Wands นะทำคือ โดนตามโดยเร็วถ้าคุณเป็นลูกหนี้นะฮะหรือว่ารีบลุกไปตามเจ้าอ่าลุกไม่ใช่ไปตามเจ้าหนี้ รีบลุกไปตามลูกหนี้อย่างฉับพลันนะฮะ มีมีบางส่วนที่อาจจะต้องเจ็บตัวแน่ๆนะครับผม เอ่อ Nine of Wands นะฮะ โอเค ในเชิงของลูกหนี้เนี่ยคุณก็รู้สึกไม่ได้ดีคือไม่ได้รู้สึกดีสักเท่าไหร่ที่ทำแบบนั้นแต่ว่า เอ่อด้วยความจำเป็นนะฮะแต่เราก็ไม่ควรจะอ้างความจำเป็นในทุกๆเคสใช่ปะล่ะเพราะว่าคุณคุณไปยืมได้คุณก็ควรจะต้องคืนเขาได้เหมือนกัน ต่อไปนะครับผม nine nine house นะ nine house เรื่องของ การเดินทางไกลนะฮะเดินทางไกลเพื่อไปค้นพบอะไรสักอย่างนะครับผม The Hermit เดินทางไกล ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการศึกษาต่ออะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่า The Hermit เนี่ยเป็นลักษณะของการปลีกวิเวกเพื่อไปศึกษาต่อนะ คือเดินทางไกลออกจากสถานที่เดิมๆนะ โอเค ในเรื่องของการงานนะฮะ ในเรื่องของการงาน Ten House แล้วนะครับผม prominent นะ Ten House นะ เรือนการงาน โอเค เรือนการงาน ไม่ค่อยโอเค โอเค เรื่องการงานแต่ไม่ค่อยโอเค คือไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะ จำเป็นจะต้องทำ Three of Swords นะ Three of Swords มันมีหนทางที่ดีกว่านี้ เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้มากนักนะครับ คือ Three of Swords The Sun คุณมีทางเลือกแต่ทางเลือกที่สบายใจนะ คุณไม่สามารถเลือกมันได้ เพราะว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขว่างานงานที่คุณพอใจ มันอาจจะได้รายได้น้อยไง อ่า โอเค ต่อไปนะฮะ Good Spirit โอเค Good Spirit เรื่องของเพื่อน เรื่องของ พันธมิตรนะฮะ เรื่องของเพื่อนพันธมิตร คนที่จะคอยสนับสนุนเรานะครับ โอเค ช่วงนี้ หนีหายตายจากมานะ Five of Cups โอเค Five of Cups Five of Cups The Hangman อืม น่าสนใจ ตอนนี้ เอ่อ เพื่อนคุณเนี่ย น่าจะ ยังติดอยู่กับ ยังติดอยู่กับผลประโยชน์หรือว่าผลลัพธ์ที่มันสูญเสียไปนะฮะ แล้วก็มันเป็นสภาวะที่เขาจะได้เรียนรู้นะฮะ pain and gain pain and gain นะ เรียนรู้อย่างลึกซึ้งและเข้าใจสิ่งที่มันเป็นไปนะครับอืม อืม ต่อไปนะฮะ เรื่องของสุดท้ายละ twelve houses นะฮะ ก็คือเรื่องของ ศัตรูนะครับผม ศัตรู ความเจ็บป่วยเรื้อรังนะฮะ ศัตรู ศัตรูเป็นไง โอเค จะมีศัตรูในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม กลับไปเช็คพลังงานของ Seven House ให้ดีนะฮะ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เอ่อ Queen of Cups Page of Pentacles มันจะมีใครที่เข้ามานะฮะ เป็น เป็นหนึ่งในสองกรณีนะฮะ กรณีคือเรื่องของมือที่สามนะครับ อันที่สองคือเรื่องของสามเศร้านะฮะ จริงๆแล้วมือที่สามกับ สามเศร้าเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ คือมือที่สามเนี่ยมันเป็นลักษณะที่คุณมีความสัมพันธ์อยู่กับ กับคนหนึ่งแล้ว แล้วก็มีคนเข้ามาแทรกอันเนี้ยมันคือ เอ่อมีมือที่สาม แต่ถ้าสามเศร้ามันเป็นลักษณะคุณยังไม่ได้ตัดสินใจกับใครนะฮะ มันเป็นมันเป็นการที่เหมือนกับ ไม่มี commitment ไม่ไม่เชิงว่าไม่อ่ามันไม่มี commitment คือไม่รู้ว่าจะเลือกฝ่ายไหนระหว่างคู่นี้นะสมมติว่าดูมือผมนะนี่คู่นี้แล้วก็อีกคู่หนึ่งตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงเพราะว่ามันมีมีสามคน นะ อ่า โอเค ก็ นั่นคือในเรือนที่สิบสองนะครับผม twelve houses โอเคชัดเจนนะฮะ และนั่นก็คือพลังงานที่ผมอ่านได้ทั้งสิบสองเรือนนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามนะฮะสมัครสมาชิก เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆแล้วก็ คลิปพิเศษนะฮะสำหรับสมาชิก แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับผมช่วยผมแชร์ด้วย โอเคครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมโชคดี เทวารักษ์